ก็ได้
ใส่มีแต่มึงได้ฟรีมึงบ่เคยซื้อมึงเอาแต่น้ำกูอีสัตว์
ว่าหัวหน้าบอกว่าหัน
ให้หมูซ้ำนี่ไม่ให้มาได้บ่ นี่ของไปเอากับหัวหน้ามาหัวหน้าซื้อมาให้ไม่บักงามนึง บ้านเอาหากันแพ้เลยหมู่
กูถามอย่ามานะเอาขึ้นมาอย่าเอามา จับฟาด
พวกซอยมันกับบ่มีสร้างตั้งหน้าขั้นปีสองอัน
โมเมียน เลือดดังนั่งออก
เอาไปอย่างตัว
ไม่ใช่ผมเหนียวหนากดดันเลือดดังไหลออก อีหลีนั่งเลือดดังไหล
ดีว่ะ นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนเยอะได้ นอนเกิน
แล้วว่าหมูบ่ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้แล้วเบิ่งเรื่องต่อยเรื่องตัวหมูทั้งมงบ่เคยได้ซื้อเอาตอนน้ำข่อย
ปากแม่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 เป็นเกือกนะแม่เนาะ
ยังว่าจักรอบละมือนี่
วนมาคุ้มมาตุ่มหูบ่ให้ก็บ่แล้ว
วนกินก่อนวนกินก่อน
รอบแรกก็มาวนหาแนวกิน อย่างยังก็ได้ขนในเบิด
สวยอ่ะ
เอามาพวกเอามา เอามาเดี๋ยวนี้ เอามาอยาวให้มัน เอามาเลยเอามาเบิดทุกคนน่ะ
บอกก็ไม่เยอะว่าตังหูฉันซื้อมามันกินไป
นี่แต่ว่าเจ้าของซื้อมาละมูยืม แล้วเบิ่งตั้งแต่มาเป็นนั่น ตลกตั้งแต่มาอยู่นี่มันบ่เคยซื้ออย่างจักอย่าง
มาเล่าแต่น้าแม่บอก
เอาอยู่นี่เบิด
เห็นป่ะ
ก็เลยถามว่าไปยังก็ไปเถียงกันแล้วเขามันมีเวลาไปซื้อคือมาซื้อเองถามอะนะมันมีเวลาไปซื้อเพิ่นว่า
เออ แล้วดีใจบ่เขาให้
ดีใจมากเลย คุณยุ้ยเอาให้เอาคุณยุ้ยเอาเก่าๆให้
แล้วมันถึงมันมาได้ดิ
นี่อีหยังนี่ซุ่มจังสิบอกว่าไม่ได้เจ้าของซื้อละกูยืมใส่ มึงมาอยู่นี่นั่นมึงเคยซื้ออย่างไม่เต่าน้ำกู
ว่าได้ยืมใส่แล้วยืมใส่แต่แรกๆเด้อ
อันนี้เขาขายในรูปเลย
ต่อยกับแม่นแม่นเบิด
นี่ห้องก็ได้เนี่ย
ไปขวาบ่ได้ก็ได้
ห้องก็ได้เนี่ย ห้องก็ได้
เกิดถึงแล้วตอนนี้
เขามาซื้อได้เองกันนะ
มันไม่มีเวลาซื้อ ออกมาเจ้ามันซื้อใส่
ขวาบ่ได้ก็ได้เดี๋ยวให้
ไอ้เหี้ยมาแล้วเขาจะมา
หวานมันบอกไปเว้าหมู่ฟังว่า กูบ่เคยซื้ออย่างมีแต่กูเอาแล้วมันบ่ซื้อมามันบ่ได้ใส่จักอย่างว่าซั่น
ว่ากับขอบคุณเขาว่าแม่นว่าไปว่าให้เขา
เอาไอ้ไส้นี่ยูหานะขอบคุณจะมาถือมาหามูนี่มันเรื่องของแม่ไปใส่มันเอาคืนแม่มันมา
ออกโต๊ะกราบบ่ ศึกระหว่างแม่เมรี่กับแม่ยุย สรุปแล้วเจ้า
อันบางงานนึงเขายังเอาหายใจ
อันเก่า
ของเจ้าอยู่แล้วบ่อันเก่า
เขาไม่อยากใส่แล้ว
ไปเถียงหาแล้วเขามันมา
อันเขาไม่อยากใส่แล้วเขาเอาให้
เถียงหาแล้วเขามันมา
ว่าเถียงกับ
กดมันมามีมึงเอาแนวกดปิดกดมันอีสัตว์
มัน
นี่อันหนึ่ง
มันให้มาถอดให้เขาอยู่
นี่โอ้โหกูมึงไปถอดเอาอยู่หัน
ให้มาถอดให้เขาอยู่
แมน
นี่
บอมือน่ะถ้าเห็นแล้วใส่แล้วบ่มีเสื้อ มองหนีแล้วไง
ให้เขาทวนทวนปัญหาตุ่มหูไปถาเขาอยู่
แล้วไปเป็นใช่หรือไปอย่าง
สร้างมัน ปากดีได้มาแล้วเพิ่นว่าเขาเอาของเพิ่นไปใส่ล่ะมันมึงเอาคืนมันได้วางสิ
เออ
นี่ใส่นี่เอาน้ำกลัว แล้วซุปอยู่เฮียนกูว่ามึงไปหามาใส่ที่สุดหาซุปมึงเมียนไว้หมองไหน ซื้อมาว่าหันใส่ซุปนั่น มึงเป็นคนเมียนพร้อม
เออ
ไปนั่งปวดขาไป ไป
ยก
ไปให้แล้วก็แล้ว
ยกท้องขาวแล้ว
ให้แล้วก็แล้วอย่าเว่ารัว
กูย่างหนีเลยบ่ได้ว่ากูให้ ว่ากูยืม
สรุปแล้วความเป็นจริงมันเป็นยังไงอะแม่ในเล่า เอาให้โอกาสเล่า
ให้กูให้ชั่วกูสุขอได้
เออ
ให้ชั่วกูจะขอได้อีนี่
เออ
ขอได้แล้วกูก็ซ้ำมากวนนี่นำมาด่ากูมึงเคยได้สิล่ะ
เออ เออ
ตา
นี่ <laughs>
อันเก่า
สรุปวันนี้ของเจ้าอยู่แล้วบ่
อันเก่าของกูซื้อมาแต่กูไม่ได้ใส่เอาของกูไปใส่จนว่าพังเบิดกูเลยหาอันเก่ากูใส่บัดเทื่อกูมาหาขอขึ้นก็เอาอันเก่าเพิ่นให้กูแต่ว่าของกูกูซื้อมาใหม่มึงก็เบิ่งสิล่ะ ฮักนี่เสี่ยวฮัก
เออ
หาอันเก่ากูแต่ว่าของกูนั่นกูซื้ออันใหม่เพิ่นเบิด กูศูนย์
ก็เลยได้เอาอันเก่าเขาซะ
เออก็เลยได้อันเก่าดีใจเขาอันเก่าให้
กูใส่ไม่เกิน2 ครั้งอีสัตว์
จะเป็นอันเก่าบ่สองอันสามอันก็ได้บ่เคยใส่ใส่ก็ได้
เออ
ใส่สองอันสาม
ไปบ่เอาขึ้นมา
เห็นบ่
อันน้อยๆกูยังมา
จะแม่นตาลิโตเนาะแม่เนาะถือโคมเพลงค้างเนาะ
กูเจอก็ต้องเข้าข้างแม่ไปเลย
เออ
ว่าสับแม่เพิ่นบ่ให้แต่งหน้าให้เด้
นี่ล่ะข่อยก็เลยว่าถามเจ้าว่าเรื่องความเป็นจริงมันเป็นจังใด
ไปหัวหน้าสิขึ้นแล้วแล้วมายืนส้มมายืนมอง
เออ
หัวร่มบดี
เออ
โดด
อีหยังตัวสั่น
อารมณ์บดีต้องโดดออก
อีหยังคือเฮ็ดบาปน้องคักแท้
ไปฟ้องแม่มึง
ผู้ใดนิ่งบ่เคยบอกแม่ ล่าสุดก็คือเจ้ายืมของเราแล้วว่า
มันว่าตะมูยืมของมันนั่นล่ะ
คอยบอกแล้ว
มันน่ะบ่เคยซื้อหยังดอก
ยืมแล้วเราเอาอันเก่ามาคืนเพิ่นว่า
คันมาขอแล้วคันบ่ให้นั่นจมสิเป็นสิตาย จนแล้วให้คันเฮาให้แล้วก็ว่าเฮายืมของเพิ่นมาใส่แล้วเฮาคืนเพิ่น
ออกตัวกลับ
ปากดีนี่
เออ
เดี๋ยวมื้อหน้า
เอาละเจ้าสาวเฮ็ดหยังคะเนี่ยคือได้ดึงได้
เนาะ
เย็บชุดเหรอ
สุดรวม
ชุดรวมแม่นี่ลุยผอมลงนะคะ ผู้เต๋อกำลังเย็บ เออ <laughs> มึงยานี่เบเด้อมึงยานี่เบเด้อ เดี๋ยวเจอแน่บ่เดี๋ยวเจอแน่
เจอก็เฮ็ดหยังมันบ่ได้ดอกมัน ตอแหลเอียนนี่
บ่เจอแน่แต่ว่าก็หาให้เขาคือเก่า
ยามมากลมก็ซอก็ซออยากได้นั่นอยากได้นี่ ยามมันได้ไปแล้วมันก็ปากดี
นี่เลย
มันอยากได้คุณลุยคุณลุยบ่ เพิ่นหาได้กล้องหรือเพิ่นหาให้กัน
บ่หามันก็ว่าบ่เศร้า
แล้วแม่
แน่นแน่น
ให้เด็กดังสมดังแม่ตั้ง
ไปเอาไม้มาให้หน่อย
บ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง บ่แล้วบ่แล้ว
กูหาเครื่องประดับใส่บ่ได้กูเลยบ่ได้ใส่นี่
ไม่ยังเสียไปแลกน้ำเขาบ่
เอามา
เสียไปแลกบ่
บ่ มันมาแม่บ่มีสุดม่วง
เออ
สวยมากอ่ะคุณเตอร์ ลองเอาไปสู่พันปกนะ
อุ้ยบ่มากยามาไกล
<laughs>
แม่ อันไหนที่อยากได้จะเดินไปเอาเอง แม่ ตัวใหญ่ก็ต้องใส่อันใหญ่
มาอย่างก่อน
เอาเต้าหูตัวนี้มา
มาอย่างก่อน
เอามาอย่าพูดเยอะ เอาไปฝ่าใส่เร็วๆ
ไปแล้วขึ้นเวทีแล้ว
อะไร
ไปส่งแม่ขึ้นเวทีได้ไป
โอ้บอก
เจ้าบ่าวคนใหม่บ่ <laughs> ว่าที่เจ้าสาวนะคะ
โอ้หาเดือนนี่แม่หาเดือน
ละภาพความรัก ใจแพ้วยังกาบลืม
มกราเราจะได้ ปีใหม่ไง
น้ำตาซึมบ่เลือนหาย
ถ้าเตรียมงานแป๊บเดียว
ขอบพระคุณ
กลางเดือนหรือว่าต้นเดือน
ทุกแรงใจ ทั้งมาลัย และรอยยิ้ม สวัสดีค่ะ
ได้มาก
เสียงสำเนียงเรียบร้อย จากใจแพ้วพราว
คนมาคลิปแม่หลายๆแพ้วเผาสองแม่เมื่อที่แม่ร้องเพลงนะ
ให้ขึ้นดวง
เออ
แม่อยู่หมอลำบากกายต้องมาไปกราบ
ถั่วงาถั่วงา
ฝากไว้เด้อแฟนทุกคน บ้านนอกเขตดา
ไม่บ่ออก
ยาโซทรมาตรฐานตามหลัก ตาเวนแดนเซอร์อายุ11แม่เคียงข้างใจ มายืนตั้งใจขอบคุณใจที่ตา ย้ำทุกราศรัทธาผู้มีพลัง อบอุ่นเย็นใจมากเหลือกันนะหากแม่มองมาผมรู้ลูกสู้แค่ไหนแม่คือต้นแบบให้แล้วเราเรื่องหลักใจอดทนและมีน้ำใจคอยเอื้อเฟื้อเมตตา มีลูกได้ดีก็เพราะมีแม่
เออเลิศ
ถ้าทำด้วย ถ้าแม่เลือกไว้ก็เพราะ ยังดังก็ ลูกขอสานต่อเจตนารมณ์ที่แม่พา เป็นลูกแม่ ผ่านรอยความใจ
เลิศ
ขอเสียงไม่มอนิเตอร์ด้วยค่ะ
เออม้วนม้วน
ขอเสียงไม้ด้วยนะคะไม่แทบไม่ได้ยินเลย
เออเออเออ พี่เอ็นค่ะแต่
ขอบคุณนะคะ อบอุ่นเย็นใจมากเหลือกันนะหากแม่มองมาผมรู้ลูกสู้แค่ไหนแม่คือต้นแบบแล้วเรา อดทนและมีน้ำใจคอยเอื้อเฟื้อเมตตา
ไม่
ให้ลูกได้ดีก็เพราะมีแม่คอย ถ้าทำด้วย ถ้าแม่เลือกไว้น้องนกก่อนลำยังดังก็ ลูกขอสานต่อเจตนารมณ์ที่แม่พาสู้ ให้โลกได้รู้
เต้นให้อยู่ตารางเลยมันเอาปีกมาใใส่ล่ะ ไป เออเลย ไปเด้อ คืนเด้อ หอดเวลาออกแล้วแม่
ใจขยันไม่ทำมันทำลำบากแม่